สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆ คนจ้า มื้อนี้อยู่กับช่องเกษตรอินดี้จ้า สิพามาเบิ่งการสูบน้ำใส่ร่องมัน มันแห้งแฮงจ้า แต่ว่าก็เริ่มแตกยอดอ่อนแล้ว สูบน้ำใส่จักหน่อย ให้พอมีความชุ่มชื้นจ้า บ่ต้องการน้ำหลายปานใดดอก ก็สิประมาณนี้ล่ะจ้า อันนั้นก็คือพ่อบ้านจ้า กำลังจัดเตรียมสายยางปล่อยน้ำ แปลงนี้ 4 ไร่จ้า มันนา ก็สิปล่อยตามร่องแบบนี้ไปเรื่อยๆ เลยจ้า จนกว่าสิเต็มจ้า